คุณกำลังฟัง กคศ Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน กคศ Let's Listen Podcast ดีๆจากสำนักงานกคศกลับมาพบกับทุกท่านเป็นประจำกันอีกเช่นเคยค่ะดิฉันนางสาววีนัทแก้วประเสริฐนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการจากกลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่สำนักงานกคศรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำนักงานกคศได้จัดการประชุมสัมมนามอบนโยบายการดำเนินงานของอกคสเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์โดยมีคณะอนุกรรมการในอกคสเขตพื้นที่การศึกษาสองร้อยสี่สิบห้าเขตทั่วประเทศซึ่งเป็นองค์คณะใหม่ที่กคสมีคำสั่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมรับฟังค่ะ โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการเรียนดีมีความสุขและนโยบายที่เกี่ยวข้องในการบริหารงานบุคคลให้แก่คณะอนุกรรมการในอกคสเขตพื้นที่การศึกษาทั้งในเรื่องของธรรมาภิบาลความโปร่งใสและประโยชน์ของทางราชการซึ่งสำนักงานกคสเองก็ได้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาเป็นเครื่องมือในการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งการประเมินวิทยาฐานะด้วยระบบ ดี พี เอ การย้ายข้าราชการครูผ่านระบบ ที อาร์ เอส ระบบบริหารอัตรากำลัง เอส ซี เอส และระบบบริหารจัดการประชุม e-meeting ที่จะเป็นเครื่องมือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานลดขั้นตอนการทำงานที่ซ้ำซ้อนลดการใช้เอกสารลดช่องว่างในการทุจริตซึ่งจะช่วยลดภาระให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษานั่นเองค่ะซึ่งเราได้นำเสียงจากบางช่วงของการมอบนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในการประชุมสัมมนามอบนโยบายการดำเนินงานของอกคสเขตพื้นที่การศึกษามาฝากคุณผู้ฟังด้วยค่ะเราไปฟังกันได้เลยค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีความเที่ยงตรงมีความยุติธรรม นะครับผมก็ไม่อยากให้ทุกความตั้งใจของผมและความตั้งใจของกรรมการผิดพลาดนะครับว่าเเราเลือกคนที่ไม่ถูกต้อง นะครับวันนี้ก็เลยขออนุญาตมาสื่อสารกันแล้วก็มาพูดคุยกันในการ ผมถือว่าวันนี้คงจะเป็นครั้งแรกผมเชื่ออย่างนั้นนะว่าที่ผ่านมาในการประชุมในการทำงานต่างๆเราไม่มีการพูดจากันในการสื่อสารกันนะครับก็เป็นมิติที่โลกมันเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเป็นโลกแห่งโลกาภิวัตน์ละ ในการทำงานสามารถที่จะพูดคุยกันได้อยู่คนละที่ก็พูดคุยกันได้ในการทำงาน ก็ใช้วิธีนี้ ในการที่จะสื่อสารไปทุกๆท่านแล้วก็สิ่งที่นโยบายที่ผมอยากให้เกิดขึ้นนะครับก็คือ อยากให้ทุกท่านนะครับยึดหลักธรรมาภิบาลในการพิจารณาจะแต่งตั้งบุคลากรต่างๆเป็นหลักธรรมาภิบาล เราก็คำนึงถึงประโยชน์ของ ราชการเป็นหลักนะครับในการทำงานซึ่งผมก็จะมีวลีของผมนะครับที่ผมใช้อยู่ก็คือถูกต้องรวดเร็วประโยชน์ประหยัดถูกต้องก็คือทำอะไรต่างๆให้มันถูกต้อง ตามระเบียบกฎหมายถูกต้องต่อศีลธรรมถูกต้องต่อ หลักปฏิบัติแล้วก็รวดเร็วในการทำงานก็พยายามให้เกิดความรวดเร็วในการทำงาน นะครับซึ่งในวันนี้ทางกคศเองโดยท่านประวิตร กับทีมงานก็ได้จัดทำระบบ ที อาร์ เอส ที เอ็ม เอส อะไรขึ้นมานะครับมันเป็นระบบที่มันมีความรวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็สะดวกในการทำงานก็อยากให้ทุกท่านในการที่เข้าไปเรียนรู้เรียนรู้ว่าระบบทำงานอย่างไรต่างๆแล้วอาจจะมีข้อที่ยังไม่สมบูรณ์อย่างไรต่างๆท่านก็อาจจะ feedback กลับมานะครับในงานที่เราจะดำเนินการปรับปรุงกันระบบให้มันมีความสมบูรณ์ขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องที่ท่านอาจจะเกี่ยวข้องก็คือในเรื่องของข้าราชการครูที่อาจจะกระทำผิดเรื่องต่างๆนะครับท่านต้องช่วยกันดำเนินการด้วยความรวดเร็วผมถือหลักก่อนว่าในการให้ความยุติธรรมต่างๆเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ว่าตรงถูกต้องเท่านั้นเองมันจะต้องรวดเร็วด้วยเพราะบางทีเขาไม่ผิดก็ต้องรีบตัดสินออกมาว่าไม่ผิด เขาผิดก็ต้องตัดสินมาว่าผิดด้วยความรวดเร็วอีกส่วนหนึ่งก็คือประโยชน์นะครับผมก็จะถือหลักการคือประโยชน์ของประเทศชาติต้องมาก่อนประโยชน์รองลงมาก็เป็นประโยชน์ขององค์กร ประโยชน์ถัดมาก็เป็นประโยชน์ของบุคคลนะครับบางทีข้าราชการครูหรือต่างๆที่ท่านจะพิจารณาผู้ผู้อำนวยการต่างๆท่านก็ต้องมาดูตรงนี้นะครับว่าการที่จะแต่งตั้งบุคคลใดไปอยู่ตรงไหนนะครับก็อยากให้ดูประโยชน์ประเทศชาติก่อนนะครับว่ามีความเหมาะสมในการดำเนินการมีความเคารพเทิดทูนสถาบันหรือไม่อย่างไรในการดำเนินการแล้วก็จะทำประโยชน์องค์กรอย่างไรนะครับประโยชน์บุคคลที่ผมไม่อาจจะมีนโยบายว่าครูคืนถิ่นก็ตามแต่ว่าประเทศชาติต้องมาก่อนนะครับในบุคคลแต่ว่าถ้าเข้าหลักประเทศชาติไม่เดือดร้อนองค์กรไม่เดือดร้อนก็อยากให้ใช้ในเรื่องของประโยชน์บุคคล ลงไปได้ว่าคนนี้ได้กลับไปอยู่บ้านในการทำงานต่างๆอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องความประหยัดนะครับที่ผมฝากก็คือในการดำเนินการที่เรานำระบบเทคโนโลยีต่างๆมาใช้มันก็เป็นการประหยัดนะครับเราประหยัดเวลาประหยัดบุคลากรประหยัดเอกสารต่างๆที่จะดำเนินการนะก็อยากให้ทุกท่านมีความร่วมมือในกระบวนการตรงนี้นะครับไม่ใช่จัดระบบขึ้นมาเป็นระบบ ที ไอ เอส อะไรอย่างดีขึ้นมาปรากฏท่านบอกว่าให้ปริ้นทุกๆอย่างมาให้ท่านอีก มันก็ไม่ประหยัดนะครับมันทำงานเป็น double ขึ้นมานะครับมันไม่ต้องประหยัดเวลาและเป็นการเพิ่มเพิ่มภาระให้กับบุคลากรต่อไปก็ฝากเป็นแนวทางในการดำเนินการ รัฐมนตรีเชื่อว่านับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยสิบแปดเป็นต้นไปนี้นะครับมิติในการศึกษาของเราโดยเฉพาะการบริหารบุคคลจะเกิดการเปลี่ยนแปลงภายใต้สี่ปีที่ท่านปฏิบัติหน้าที่ก็ขอถือโอกาสนี้ในการที่จะขอขอบคุณทุกๆท่านล่วงหน้าที่ทุกท่านจะมีความตั้งใจทุ่มเทแรงกายแรงใจสติปัญญาในการที่จะช่วยกันในการที่จะทำงานในการด้านการบริหารบุคคลของคุณครูและก็ผู้บริหารสถานศึกษาต่างๆได้ดีต่อไปครับ
หากคุณผู้ฟังอยากเข้าไปรับชมในช่วงของการมอบนโยบายย้อนหลังแบบเต็มๆนะคะ คุณผู้ฟังสามารถเข้าไปรับชมได้ทางช่อง YouTube ของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ และนอกจากนี้ค่ะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำนักงานกคศค่ะได้ประกาศใช้หลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง สี่ หลักเกณฑ์ด้วยกันค่ะ ได้แก่หลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาวสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาวสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองผู้อำนวยการสถานศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ วสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรองผู้อำนวยการสถานศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษาสำหรับสถานศึกษาในพื้นที่พิเศษ วสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดหลักเกณฑ์และวิธีการใหม่นี้ได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกคศที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ที อี พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับกคศ Let's Listen ในครั้งนี้คงต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้ความเคลื่อนไหวต่างๆของสำนักงานกคศ ผ่านช่องทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ช่อง YouTube TikTok ของสำนักงานกคศ และเว็บไซต์ของสำนักงานกคศที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ที อี พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับครั้งต่อไปเราจะนำสาระความรู้เรื่องใดมานำเสนอนั้น อยากให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ที่ กคศ Let's Listen Podcast